รู้หรือไม่ว่าเครื่องยนต์สูบ L-Twin สามารถเปลี่ยนประสบการณ์การขี่มอเตอร์ไซค์แบบที่ไม่เคยมีมาก่อน ลองคิดดูว่าชาวดูคาติรู้สึกอย่างไรเมื่อพวกเขาสร้างสิ่งนี้ขึ้นมา เครื่องยนต์สูบ L-Twin เป็นนวัตกรรมที่ทำให้ดูคาติโดดเด่นในโลกมอเตอร์ไซค์ด้วยการออกแบบที่มีสูบวางขวาง เก้าสิบ องศาจากกัน แรงบิดที่ได้จึงสม่ำเสมอและมีเอกลักษณ์ เหมือนพลิกสูบไปข้างหน้า และมีแรงดึงที่ราบรื่น สิ่งที่น่าสนใจกว่าคือ วิศวกรที่ดูคาติได้นำแนวคิดนี้ไปพัฒนาจนกลายเป็นการผสมผสานระหว่างวิศวกรรมขั้นสูงและศิลปะ สมดุลที่ได้จากการจัดวางนี้ไม่เพียงแต่ลดแรงสะเทือน แต่ยังช่วยให้มอเตอร์ไซค์มีศูนย์ถ่วงต่ำขึ้น ส่งผลให้การควบคุมทำได้ดีขึ้นมาก จากการวิจัยพบว่าเครื่องยนต์สูบ L-Twin นี้เป็นหนึ่งในเหตุผลที่ทำให้ดูคาติเป็นที่ชื่นชอบของนักซิ่งในสนามแข่งเช่นกัน เรียกได้ว่าส่วนผสมที่ลงตัวระหว่างแรงบิดและความเร็ว ถ้าคุณหลงใหลในเทคโนโลยี อย่าลืมกดติดตาม subscribe PawPop เพื่อพบกับเรื่องน่าสนใจกันนะคะ